สวัสดีครับทุกคน วันนี้ยังอยู่กับความรู้ในเรื่องของประสาทวิทยาของ Dr.Andrew นะครับ ในเรื่องของการปรับการนอนหลับเพื่อให้เราอายุยืนยาวมากขึ้น เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆว่า การนอนหลับที่เพียงพอก็คือการนอน 8 ชั่วโมง หรือมักจะเข้าใจว่าแค่เรานอนให้ครบ 8 ชั่วโมง ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ในความเป็นจริงคือ เราจะต้องหลับลึก แล้วก็หลับให้สบายในช่วงที่เรานอนหลับจริงๆ จะเรียกว่ามีการนอนที่มีคุณภาพก็ได้ อาการสำคัญที่บอกว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของการนอน เช่น นอนไม่หลับ กว่าจะหลับก็ดึกแล้ว หรือบางครั้งก็นอนตื่นหัววันก็จริง แต่ก็ตื่นมากลางดึก หรือว่านอนหลับระยะสั้นแล้วก็ตื่นเร็ว อย่างที่บอกว่าการนอนอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้คุณอายุยืนและร่างกายแข็งแรง การนอนของเรามีอยู่ 3 วงจรก็คือ ช่วงหลับตื้น ก็คือช่วงที่ร่างกายของเราผ่อนคลายจริงๆ ช่วงหลับลึกคือกล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายอย่างเต็มที่ และมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมา และช่วง REM ก็คือตาของเรามีการเคลื่อนไหวไปมาอย่างรวดเร็ว บางคนบอกว่าการนอนไม่หลับไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วมันส่งผลทำลายสุขภาพ เช่น คุณภาพความจำลดลง ขาดสมาธิ ขาดโฟกัส ในการทำงาน ในการเรียน การใช้ชีวิต ร่างกายเผาผลาญไม่เต็มที่ เสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่น ความดัน โรคอ้วน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน อ่อนเพลียสะสม อาจจะเสี่ยงวูบหลับจนเกิดอุบัติเหตุได้ นอนไม่หลับเรื้อรังส่งผลต่อสุขภาพจิต อารมณ์ของคุณ และอาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าในอนาคต Dr.Andrew Huberman จึงได้แนะนำเราเกี่ยวกับวิธีของการปรับปรุงการนอนหลับตามแนวทางของเขา ข้อ 1 การรับแสงแดดในช่วงเช้า Dr.Andrew มักจะแนะนำให้รับแสงแดดในช่วงเช้า หลังจากที่คุณตื่นนอนทันที เพื่อช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพในชีวิตคุณ และเพิ่มการผลิตฮอร์โมนที่จะช่วยในเรื่องของการตื่นตัว เช่น คอร์ติซอล ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะตัดสินใจออกไปเดินเล่นในสวนหรือว่านอกบ้านประมาณสัก 5-10 นาที บางคนถ้าเกิดว่าแดดไม่แรงก็สามารถเดินได้ที่ 30 นาที หลังจากที่คุณตื่นนอน เปิดหน้าต่างรับแสงธรรมชาติ เพราะบางคนมีห้องอับแบบปิด ข้อ 2 หลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าก่อนนอน การหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าจากหน้าจออุปกรณ์ต่างๆ เช่น โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง จะช่วยลดการรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับของคุณ เช่น คุณอาจจะปิดหรือว่าหรี่แสงหน้าจอทุกอุปกรณ์ ก่อนนอนก็ได้ ใช้แอปหรือว่าโปรแกรมที่ลดแสงสีฟ้า เช่น Night Mode ข้อ 3 สร้างสภาพแวดล้อมการนอนที่ดี การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการนอน จะช่วยให้คนนอนหลับได้ลึกและมีคุณภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ทำให้ห้องนอนมืดและเงียบที่สุด บางครั้งเสียงก็เป็นตัวรบกวนนะครับ ทำให้คุณนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องเสียงด้วย รักษาอุณหภูมิห้องให้เย็นลง ใช้เตียงที่นอนหลับสบาย และผ้าห่มที่เหมาะสม และหลายครั้งที่เราอาจจะมีกลิ่นก็ได้ เช่น น้ำมันหอมระเหย ข้อ 4 การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับให้กับคุณ แต่ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปในช่วงเย็นหรือว่าเวลาใกล้นอน เช่น หลายคนเนี่ยอาจจะไปฟิตเนสตอนดึกนะครับ ไม่ใช่ว่าดี เพราะว่ามันทำให้คุณนอนไม่หลับ เพราะว่าร่างกายและกล้ามเนื้อมันตื่นตัว คุณอาจจะออกกำลังกายเบาๆก็ได้ เช่น เล่นโยคะ หรือว่าเดินเล่นในช่วงเย็น หรือว่าอาจจะจ็อกกิ้งสัก 10 นาทีก็พอ และเปลี่ยนมาเป็นทำกิจกรรมออกกำลังกายหนักในช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่าย ข้อ 5 การทานอาหารและเครื่องดื่ม จงหลีกเลี่ยงการทานอาหารหนักหรืออาหารขยะ อาหารที่มีไขมันเยอะ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงเย็น เพราะว่ามันจะรบกวนการนอนหลับ ตัวอย่างเช่น ทานอาหารเย็นเบาๆ เน้นผักและผลไม้ ไม่ควรทานใกล้เวลาเข้านอน หรือถ้าเกิดว่าคุณมีปาร์ตี้ช่วงเย็นก็อาจจะเว้นไว้สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ ค่อยเข้านอน หลีกเลี่ยงกาแฟหรือว่าชาที่มีคาเฟอีนหลังบ่าย 3 ข้อ 6 การใช้เทคนิคการผ่อนคลาย การใช้เทคนิคนี้สามารถทำได้โดยการที่เราผ่อนคลายก่อนนอน การผ่อนคลายก่อนนอนจะช่วยให้คุณมีร่างกายและจิตใจพร้อมจริงๆสำหรับการนอนคุณภาพ ตัวอย่างเช่น ฝึกหายใจเข้าออกช้าๆและลึกๆ หรือว่าสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอน บางครั้งเราอาจจะใช้เวลาสัก 10-15 นาทีในการทำสิ่งนี้ หรือบางคนก็อาจจะฟังเพลงผ่อนคลายก็ได้ อ่านหนังสือก็ได้ แต่สำหรับบางคนเวลาที่อ่านหนังสือแล้วเครียดกว่าเดิมก็ไม่ต้องอ่าน ให้ฟังเพลงหรือว่าอาจจะหายใจเข้าออกช้าๆก็พอ และนี่เป็นโครงสร้างสมอง 10 ส่วนที่มีผลต่อการนอนหลับและการตื่น ข้อ 1 ไฮโปทาลามัส เป็นศูนย์ควบคุมนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเรา มันควบคุมการผลิตฮอร์โมนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เช่น เมลาโทนิน ข้อ 2 suprachiasmatic nucleus ในไฮโปทาลามัสทำหน้าที่เป็นนาฬิกาชีวภาพหลักของร่างกาย มันจะรับสัญญาณจากแสง ผ่านตา และส่งสัญญาณไปยังไฮโปทาลามัส เพื่อควบคุมการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ข้อ 3 ต่อมไพเนียลทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการนอนหลับ การผลิตเมลาโทนินจะเพิ่มขึ้นในช่วงกลางคืน เพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าเป็นเวลานอน ข้อ 4 ก้านสมอง ก้านสมองจะควบคุมการทำงานอัตโนมัติหลายอย่าง รวมถึงการนอนหลับและการตื่น มันมีโครงสร้างต่างๆที่ทำงานร่วมกัน ในการควบคุมการเปลี่ยนแปลงระหว่างการนอนหลับและการตื่นของคุณ ข้อ 5 เซเรเบลลัม มีบทบาทในการควบคุมการเคลื่อนไหวและการทรงตัว แต่มันก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมวงจรการนอนหลับและการตื่น ข้อ 6 ทาลามัส เป็นสถานีส่งสัญญาณที่สำคัญสำหรับข้อมูลจากประสาทสัมผัสไปยังคอร์เทกซ์สมอง ในระหว่างการนอนหลับลึก ทาลามัสจะส่งสัญญาณเพียงเล็กน้อยทำให้การรับรู้ลดลง ข้อ 7 ระบบโคลิเนอร์จิก มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการตื่นและการนอนหลับ REM ข้อ 8 Embryoniform Nucleus มีบทบาทในการควบคุมอารมณ์และความทรงจำ นอกจากนี้เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ REM ซึ่งเป็นช่วงที่ฝันเกิดขึ้น ข้อ 9 Raphe Nucleus มีอยู่ในก้านสมอง ทำหน้าที่ผลิตเซโรโทนิน ซึ่งมีบทบาทในการควบคุมการนอนหลับ โดยเฉพาะในช่วงของการนอนหลับลึก ข้อ 10 Basal Forebrain เป็นโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับการตื่นและการนอนหลับลึก โดยผลิตสารสื่อประสาทต่างๆ เช่น อะเซทิลโคลีน โครงสร้างสมองเหล่านี้มีการทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน เพื่อควบคุมการนอนหลับ การตื่นของร่างกาย การที่คุณรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างนี้ จะช่วยให้เราว่าทำไมการปรับปรุงการนอนหลับด้วยแนวทางต่างๆ จึงได้ผล หากคุณทำทั้งหมดที่พูดมายังไม่ได้ผล หรือว่าได้ผลน้อยอยู่ ก็เพิ่มสิ่งนี้ได้ เช่น ข้อ 1 ใช้เทคนิคการตื่นตามเวลา การตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน จะช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของคุณ ตั้งเวลาตื่นนอนตอนเช้า และก่อนนอนให้สม่ำเสมอทุกวัน รวมถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วย หรือคุณจะพิจารณาการเสริมอาหารก็ได้ พวกวิตามินต่างๆ จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น เช่น ลองใช้เมลาโทนินในปริมาณต่ำ แต่ว่าคุณควรจะปรึกษาแพทย์ก่อน ใช้สมุนไพร เช่น คาโมไมล์ หรือว่าลาเวเลียน ส่วนบางคนสภาพแวดล้อมมีผลอย่างมาก ถ้าเกิดว่ามีแสงสว่างมากจนเกินไปก็จะนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นใช้ผ้าม่านกันแสงก็ได้ เพื่อปิดแสงจากภายนอก ใช้หูฟังปิดเสียง หรือว่าใช้หน้ากากปิดตาก็ได้ ว่าคุณอาจจะใช้เทคนิคการหายใจช่วยลดความเครียดและเพิ่มการโฟกัสก็ได้ เช่น ฝึกการหายใจลึกๆ ช้าๆ เป็นเวลา 5 นาทีต่อวัน โดยหายใจเข้าลึกๆทางจมูก แล้วนับ 1-4 แล้วก็หายใจออกช้าๆ นับ 1-4 ส่วนคนที่ทำงานหนักและมีความเครียด ให้คุณจัดการเวลาและการพักผ่อนด้วย การทำงานเป็นช่วงเวลาสั้นๆ และพักผ่อนสลับกันไปมา จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และตอนที่คุณนอนหลับจะได้ไม่ต้องนอนหลับไปกับความเครียด ใช้เทคนิคโพโมโดโร ทำงาน 25 นาที แล้วพัก 5 นาที หรือว่าปรับให้เหมาะกับตัวเองก็ได้ ส่วนบางคนที่ทำยังไงก็นอนไม่หลับสักที ลองรับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 3 เพิ่มขึ้น เช่น ปลาแซลมอน วอลนัท และเมล็ดเชีย เลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงและคาเฟอีนมากจนเกินไป หรือว่าน้ำที่มีแก๊ส แต่สิ่งสำคัญที่ด็อกเตอร์ย้ำที่สุดก็คือ ให้คุณฝึกสมาธิวันละ 5-10 นาที นั่งในที่เงียบ เปิดเพลงคลอก็ได้ และโฟกัสไปที่การหายใจ นับลมหายใจ และเคลียร์ขยะหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในแต่ละวัน เอาทิ้งไป เมื่อคุณจัดการสมองให้มันโล่ง โปร่ง และสบายแล้ว คุณจะมีความผ่อนคลายมากขึ้น เวลาที่นอนหลับ สมองก็จะไม่ทำงาน ไม่คิดอะไร มันก็คือนอนหลับจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนอนไม่หลับจริงๆ การนั่งสมาธิเป็นตัวช่วยสำคัญเลยครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้จาก Dr.Andrew Huberman มีประโยชน์ในการนอนหลับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ